สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุฎาภรณ์ สายเมือง รหัสนักศึกษานะคะ ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์แปดแปด ตอนเรียน ซี ค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนนะคะ ระดับชั้นบ้านสาธิตค่ะ โรงเรียนสาธิตระออุทิศ ห้อง สองสองหนึ่ง คุณครูประจำชั้นนะคะ ชื่อคุณครูจิรวรรณสาครและคุณครูพิชยาทองประดับเพชรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดแนะนำเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน การจัดทำสื่อ การจัดทำป้ายนิเทศนะคะ รวมถึงความประทับใจนะคะ ในการลงฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนสาธิตระออุทิศค่ะ
รูปแบบการสอนในระดับชั้นบ้านสาธิตนะคะ จะประกอบด้วย ห้า กิจกรรมหลักค่ะ คือ กิจกรรมนิทานส่งเสริมกระบวนการคิด กิจกรรมเสรี กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมกลุ่มค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ภายในห้องเรียนประกอบด้วย ห้า ศูนย์การเรียนรู้ ได้แก่ ศูนย์ภาษา ศูนย์นานาเกม ศูนย์วิทยาศาสตร์ ศูนย์สร้างสรรค์ และศูนย์สัมผัส โดยในแต่ละศูนย์จะมีสื่ออุปกรณ์และของเล่น ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามวัยของเด็ก มีความเหมาะสม ความปลอดภัย และมีจำนวนเพียงพอต่อจำนวนเด็กภายในห้องค่ะ สื่อการสอน ครูมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้อย่างครอบคลุมทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ซึ่งสื่อที่ใช้มีความเหมาะสมตามวัยของเด็ก ป้ายนิเทศ การเรียนรู้ในแต่ละหน่วย คุณครูมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และจัดทำป้ายนิเทศที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ในแต่ละหน่วย
สำหรับความประทับใจนะคะ ที่ได้ลงฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนสาธิตระออุทิศนะคะ ก็คือการได้เรียนรู้นะคะ การทำงานแบบเป็นระบบ การทำงานกับบุคคลหลายฝ่ายค่ะ การได้มีความรับผิดชอบในตนเอง การจัดสรรเวลานะคะ ในการรับผิดชอบงานภายในห้องเรียนงานของตนเอง รวมถึงการดูแลเด็กๆค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เด็กๆนะคะ ในห้องเรียนเนี่ยยังมีความน่ารักสดใส แล้วก็มีความเป็นเด็กที่แบบน่ารักค่ะ